มีแม่ไม้ข้างบ้านผมอยู่คนหนึ่ง ผัวก็เพิ่งตายไปได้สักอาทิตย์ จู่ๆเขาก็มาหาผม แล้วบังเอิญวันนั้นเมียผมก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วย น้องเขาพูดกับผมว่า ตั้งแต่ผัวจากไป หนูก็เหงาใจเหลือเกิน หนูอยากจะออกไปเที่ยว อยากจะขอเมาสักคืน พี่พอจะว่างไหมจ๊ะ เราได้ยินแบบนั้นก็รีบรับปากเลยดิ ว่าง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  เอ่อถ้าพี่ว่าง หนูขอฝากลูกไว้สักคืนนะ เดี๋ยวเช้าหนูจะมารับ ขอบคุณพี่มากๆเลยนะ